กราบสวัสดีครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact Third กับมิติ Super String นะฮะสำหรับรอบใหม่นี้นั้นก็เป็นหนึ่งบอสที่ไม่เห็นค่าหน้าค่าตานานเหลือเกินนะฮะนะสำหรับบอสรอบนี้ก็เป็นเจ้านี่เลยนะครับ มันชื่ออะไรนะ RPC 6626ไม่เคยจำชื่อมันหรอกนะฮะก็เป็นบอสที่ไม่มีอะไรนะ <laughs> ก็เป็นบอสตัวหนึ่งที่เราได้ขุดตัวละครเก่าตัวหนึ่งกลับมาเล่นนะฮะนั่นก็คือพี่เมย์เนาะเพราะว่าพี่เมย์สู้กับบอสที่น่าจะเก่งที่สุดแล้วล่ะใช่ไหมศัตรูได้รับความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 50% แล้วก็บอสมันเป็นจักรกลเนาะพี่เมย์Herrscher of Thunder ก็จะได้เปรียบกับบอสนี้นะฮะปกติบอสมันจะมี phase ถ่วงเวลา phase หนึ่งแล้วก็เป็น phase บอส phase บอสเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น phase ขั้นไอ้ phase ขั้นเนี่ยมันจะเป็นทุ่นระเบิดปกติที่ผ่านมาผมจะใช้เป็น ฟิสในการเคลียร์ทุ่นระเบิดคือฟิสโยน ulti ปุ๊บไอ้ทุ่นระเบิดพวกนี้หายเกลี้ยงเลยฟิสมันเร็วมากนะแต่กลายเป็นว่าฟิสอ่ะมัน เชลมันมีปัญหาคือมัน buff มันไม่ดีแล้วอ่ะbuff มันเก่าแล้วอ่ะมันสรุปคือมันตีบอสช้า <laughs> มันเคลียร์ทุ่นระเบิดไวก็จริงแต่มันตีบอสช้าก็เลยโอเค ถ้าเกิดจะให้ตีบอสไวก็คือไปเล่น buff full buff ปกติเลยนะฮะผมมาส่องตี้เขาก่อนละกันนะผมอยากรู้เขาเล่นอะไรกันน่าจะตี้เหมือนเราแหละใช่ไหมใช่คล้ายๆกันนี่เขาคนนี้เล่น Project Bunny นะอ๋อคนนี้เล่น แต่เซตนี้แรงเซตนี้แรงใช่จริงๆถ้าอยากแรงเราต้องล็อกเซตนี้ใช่ไหมเซตนี้แรงสุดเพราะว่าพอพี่เมย์อ่ะ แรงสุด ของพี่เมย์ก็คือดาบเป็นเจ็ดอัศนีชำระบาปใช่ไหมแล้วก็สติกมาแรงสุดแต่เป็น handle <laughs> ไม่ใช่ประจำตัวนะประจำตัวเบากว่า handle นะพี่เมย์แรงสุดเป็น handle นะแต่จริงๆไม่ต้องใช้ handle พี่เมย์ก็วน ulti ทันนะใน Abyss รอบเนี่ยวนทันมากเลยอะเพราะว่าโบลก็ปั๊มเกรด SP ได้ใช่ไหมเอเดนก็ช่วยนิดหน่อยมั้งมันจะไม่ผิดอะก็คือค่อนข้างจะเหลือๆนะแต่ handle เรามีแค่ชุดเดียวใช่ไหมล่ะอีกชุดหนึ่งก็เลยใส่เป็นเซตแทนเนาะโอเคอะอันนี้น่าจะเป็นชุดที่แรงสุดแล้วน่าลอกมากเลยนะแล้วก็ ที่สอง อ้อต่างกันคนนี้เล่นเป็นเมบีใช่ไหมคือของตัวไอเทสลาแบนมันบวกเฉพาะไฟฟ้าไงถ้าเกิดทับตี้ไฟฟ้าก็ควรทำไว้นะผมก็ทำไว้เพราะว่านั่นแหละเผื่อไว้ใช้กรณีนี้เนาะเนี่ยเป็นน่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดสำหรับรอบนี้แหละที่สอง เนี่ยเป็นเซตประจำตัวGolden Diva ถือเป็นของเอเดนใช่ไหมแล้วก็ คนนี้เขาโบลมันไม่ full เนาะก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ตัวละครเซตนี้คือเซตที่เก่งที่สุดของรอบนี้แล้วล่ะนะเราก็ไม่ต้องพูดกันเยอะนะของผมก็นั่งจูนไปจูนมาอยู่ <laughs> ของผมเป็นอันนี้นะฮะก็สามัญน่ะนะของพี่เมย์ผมใช้เป็นประจำตัวว่า handle ผมให้เอเดนถือนะแต่เอเดนผมปืนบวกไม่ตันเหรอเนี่ยผมเพิ่งเห็น คนบวกตันก็จะแรงกว่านี้ใช่ไหม ที่ 4 เราไม่ดูก็ได้มั้งฮะเพราะว่าทีมก็น่าจะลอกๆกันหมดอะใช่ไหม5 อันดับ 6 อันดับก็ยังทีมนี้อยู่เฮ้ยคนนี้เล่นเป็นพี่มีออริจินใช่ไหม พี่มีออริจินไม่ทันกินนะรอบเนี้ย <laughs> ผมบอกเลยอ่ะเล่นเอลิเซียเขา buff ไฟฟ้าเอลี่แตกนะฮะรอบเนี้ยนะคนมีเฮชอฟทันเดอร์ก็จะตี้นี้ก็จะได้เปรียบเลยเพราะว่าตี้ patch ของ3 TO เนี่ยน่าจะเป็น patch ขายดีอยู่แล้วโบรค่อนข้างอย่างน้อยไม่มีประจำตัวแต่ไม่มี stick ประจำตัวอย่างน้อยโบรก็น่าจะโผล่มาใน meta เยอะอยู่แล้วแหละใช่ไหมเอเดนมันเป็นตัวฟรีอ่ะแล้วของมันมีแล้วเอเดนเป็นตัวนานแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่จะ full กันอะไรอย่างนี้นะเอ้ยแต่เซตนี้น่าลองเนี่ยผมลองมั่งดีกว่าผมมีของเนาะใช่ไหม ใช่เรามีของเราก็ต้องลองสิ ก็รู้อยู่นะใช่ไหม แต่ผมไม่แน่ใจว่าเอเดนมันจะพอวนไหมอ่ะผมกลัวเอเดน ulti ไม่พอวนแค่นั้นเองนะเอาเรื่องของเรื่องนะพึ่งพลังโบรกันแล้วกันเนาะโบรน่าจะวนไหวใช่ไหมผมก็จะใช้อยู่2เซตของเนี่ยผม save slot ไว้2เซตแล้วก็เอเดนอีกสล็อตหนึ่งผม save ไปไหมนะใช่ผมก็ save ไว้แต่ผมไม่ได้ save ปืน <laughs> เนี่ยผม save ไว้เหมือนกันเนี่ยไหมของเอเดนเห็นไหมนี่ผมก็ยืมมาเลยนี่เห็นไหม สบายสบายนะเป็นเทสลาแบนนะดีนะสำหรับตี้ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้นะผมทำไว้นะแล้วผมเอาเอเดนเป็น lead เพราะว่าเอเดนน่าจะแรงกว่าพี่เมย์ขุมหลายขุมอ่ะเพราะพี่เมย์มันทั้งทีมสร้างความเสียหาย 20% ใช่ไหม เนี่ยพลังจิต ได้SP 60 หน่วยดันมันปั๊มให้ 90 อยู่แล้วผมก็เลย ไร้สาระ <laughs> มันสรุปมันก็เหมือนพี่เมย์ได้แค่ 20อะใช่ไหมก็เอามาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็ความเสียหายทั้งหมด 22% โบรไม่มี damage อยู่แล้วในตี้นี้นะฮะช่างมันนะโบรผมก็ของ full เนาะ ปืนบวกไม่เต็มนะฮะผมขี้เกียจบวกนะฮะเอเดนก็ปืนบวกไม่เต็ม <laughs> ตีผมไม่เต็มเลยสักอย่างนี่แหละแล้วก็เป็นเซตนี้เลยผมยังไม่ลองนะผมยังไม่ลองเวลาของเซตนี้น่าลองอยู่นะพี่เมย์ก็เป็นเซตนี้ handle นะฮะจริงๆของอบิทรอบนี้ไม่ใช่ handle เป็นของประจำตัวก็วน ulti ทันนะแต่แง่ของ damage handle ก็ยังชนะอยู่ดี <laughs> SP ก็วนดีกว่า damage แกก็ยังชนะอีกเหรอโอ้เศร้าจริงๆเลยเซตประจำตัวพี่เมย์เป็นที่2นะตอนนี้นะสำหรับคนจะเล่นก็เล่นได้นะเวลาผมก็อันนี้ ของเซตเก่าดูเวลาก่อนเผื่อเวลาผมไม่ดีขึ้นนะของเซตเก่าเป็นอาวุธเป็น stigma ประจำตัวผมได้เวลาเท่านี้นะผมลองหลายรอบแล้วเวลาก็ประมาณนั้นแหละผมไปเสียเวลาเคลียร์ทุ่นระเบิดไม่มีฟิสแล้วขัดใจจังเลย <laughs> คิดถึงฟิสขึ้นมาในบัดดล
の外貨が響かんこと。
ไปฮะพี่เมย์มา รอ skill อาวุธครับเล็งตัวใหญ่ไว้ครับเปี้ยงปาดเต็มข้อสวย
位置につきます。
นะเล็งตัวใหญ่เข้าไว้นะจ๊ะ
手動
ติดอาวุธ
アンコールの
จะบอกให้เล็งตัวใหญ่ไว้เอเดนไปจ่อตัวเล็กเฉยเลย
来年の早
เปี้ยงคือตัวเล็กอะเราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ตายเอง เนี่ย ลองกล้องเงยโอเคผมกล้องเงยละ ไม่รู้คุณสังเกตเห็นไหมมันเงยนิดนึงนะ
Completely prepare。
จุ้ม
の名をもって過去を超えます。
ไฟเออร์ แล้วก็เอาเอเดนลงมาให้ไว
星が光り輝く。
เอเดนนี่ ชอบ QTE ไม่ติดนะฮะ หรือ ปาดทีนึงด้วยความ เยี่ยมนะ skill ซะต้องใช้ฮะไม่ใช้ไม่ได้ skill แรง นะ
私に服従しなさい。
แหกปากไว้ skill ซ้ำอีกรอบ ปาดดาบลงมา ปาดปิดท้าย แตกฮะ
火力維持。
ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ
座標を確認しました。
รอฮะรอโหติชาอะไรเนี่ย
Completely prepared。
กูเสียหายเลยติชาอะไรไม่รู้
火力レンジ放置。安全
ไฟอ่ะ
開始。 Recharge。 One, two, fire。
ลงมาเร็วๆเอเดน หนูลีลาจากกันลงมาแล้วต้องยืนแบบขาต้องตกพื้นดีๆก่อนใช่ไหมหรือยังไงฮะ ยังไงฮะเจ๊ คิวทำงาน
強風に私に服従しなさい。
แช่ดิผมขอเล่นแบบแช่อยู่น่าจะไวนะ เอาไปเลย
エリア展開、標的射撃します。
เปียงเปียง เปียงเรียบร้อย
Completely prepared。
แช่ไวกว่าขอดูเวลามือกีตาร์ไม่ได้จ้องเวลาเลย
任務報告は重装ウサギに任せましょう。
เท่าเดิม <laughs> ไม่ต่างเลย ช่างมันแล้วผมไม่แก้แล้ว <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะผมไม่แก้แล้ว ไม่ค่อยต่างว่ะเล่นยังไงก็แถวๆเนี้ยผมไม่เสียเวลาเคลียร์ทุ่นระเบิดเยอะเอาจริงๆอ่ะถ้าเคลียร์ทุ่นระเบิดไวก็ได้เวลาไวกว่านี้แต่ผมก็ยังเร็วสู้ที่หนึ่งไม่ได้นะไม่รู้เขาเล่นมุมไหนของเขาก็ไม่รู้นะช่างเขาละกันนะเราไม่ได้ซีเรียสลี่ขนาดนั้นอยู่แล้วนะ สำหรับรอบนี้คนไม่มีพี่เมย์ใช่ไหมยาก <laughs> ยากยากยาก ใช่ไหม เพราะว่าพี่เมย์มันตัวเก่าแล้วอะ เก่ามากแล้วพี่เมย์ร่างเนี้ยคุ้มนะได้มาผมรู้สึกคุ้มมากพี่เมย์ร่างนี้ใช้แบบสมบุกสมบันมากนะแต่ถ้าคนไม่มีพี่เมย์ทำยังไงเนาะนั่นน่ะสิน่าสนใจในคำถามนี้นะครับขอจิ้มตัวไฟฟ้าดูสิผมสงสัยไป ส่วนไม่มีพี่เมย์ร่างนี้เดี๋ยว choice อะไรให้เล่น <laughs> ฟูกะตาทิ้งไปเลย
賢い判断です。
<laughs> ไม่มีทางไหวหรอก <laughs> ยังไงก็สู้ไม่ไหวนะฟูกะนะ คู่ไม่เหลือ choice เลยอะ จะมีโมเบียสไม่มีพี่เมย์มีโมเบียสนี่ก็จะแปลกๆนะเอ้ยแต่โมเบียสมันเป็น BP รอบนี้ใช่ไหมโมเบียสก็ดูพอไหวนะเอาจริงๆอ่ะก็ทำเป็นเล่นไปมันก็พอได้แต่เวลาคุณไม่ต้องคาดหวังไงยังไงก็สู้พี่เมย์ไม่ได้ buff คุณหายไป 30% เนี่ยใช่ไหมคุณสู้พี่เมย์ไม่ได้อยู่แล้วแต่พี่เมย์ผมบอกก่อนนะว่าคนจะเล่นพี่เมย์ ไอเนี้ยสำคัญ นะอี7อัศนีชำระบาปเนี่ยกุญแจสวรรค์อันเนี้ยสำคัญเพราะว่าคุณอาวุธประจำตัวอันเก่าพี่เมย์คือแบบขว้างทิ้งได้แล้วอ่ะมันไม่ดีไม่พอแล้วนะอันนี้ดีสุดแล้วนะฮะแล้วก็สติ๊กมาเอาจริงๆก็นั่นแหละประจำตัวก็ยังเล่นได้ว่าผมก็ยังถนัดประจำตัวมากกว่าเนาะแล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือ handle มันดีเพราะว่ามันเป็นเซต craft ใช่ไหมก็คือเซตนี้นะ handle
力になれるなら何でも私に話して。
ดีนะดีมากด้วยเป็นเซตบังคับทำสำหรับตีไฟฟ้านะฮะไม่ต้องพูดเยอะนะเซตแทนก็ตามนี้เลยนะสมมุติเผื่อคุณไม่มีของจริงๆอ่ะค่อนข้างดีมากๆเลยนะก็คือเซตนี้เนาะไอเนี่ย
我が友よ。
มันชื่อเซตอะไรก่อนนะ เนี่ย อะไรดูอะไรนูเกเนฟใช่ไหมไอเนี่ยบนล่างอ่ะดีมากแล้วก็เซตกลางเซตกลางสามารถเปลี่ยนได้ตามที่คุณดู handle ผม <laughs> ออกอะไรขนาดนั้น เนี่ยผมมีกี่อันดู handle เวอร์วังมาก อันนี้ดีเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเซตกลางๆอ่ะมันเป็นเซตกลางๆที่บวกเป็นพวกtotal damage มันไม่ได้บวกเฉพาะเจาะจงเลยใช่ไหมมันก็เลยไปใส่พวกตัว support หลายๆตัวได้เก่งมากๆเพราะฉะนั้นเป็นเซตกลางที่ดีมีบนกับล่างนี่ถือว่าไปยำได้สนุกมากถือว่าหาติด ID ไว้ถือว่าดีมากนะส่วนของกลางชิ้นกลางเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตามตี้เลยนะอย่างตี้ไฟฟ้าเราก็สามารถใช้ชิ้นนี้ได้เนาะเป็น Tesla Band หรือถ้าเกิด อยากได้แบบครอบจักรวาลแบบ Universal จัดก็เป็นนี่ฮะเบลเอเมบีชเนาะเมบีชก็ถือว่าเยี่ยมนะ ส่วนเซตธาตุไฟใช่ไหมอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีชิ้นกลางชิ้นนี้ก็ดีครับนะ น้ำแข็งจีซูเทียนนี้ก็ยังดีอยู่นะน้ำแข็ง ของไฟอ่ะผมหาดูแป๊บ เอ๊ะธาตุไฟผมใส่อะไรนะ ปกติธาตุไฟผมชอบใส่อันนี้นะแต่จริงๆนึกไม่ออกก็พี่เมย์อะไรฮะง่ายดีนะกายภาพก็ยังพอใช้ไอ้นี้ได้นะออกจากสนามตัวละครในทีมที่ทำความเสียหายระยะประชิดก็จะแรงขึ้น 15% แต่มันติดอยู่ที่ว่าตัวละครระยะประชิดณปัจจุบันมันไม่ใช่ตัวเบต้าสักตัวนะที่เป็นกายภาพนะ <laughs> ก็จะเหลือแค่อะไรนะเหลือแค่ดูมาใช่ไหมดูไอ้พาราทินัสน่ะร่างนั้นน่ะที่ยังพอให้ support ใช้อันนี้เรายังพอทำงานอยู่ใช่ไหมเพราะว่าอย่างมิสเตลนี่มิสเตลมันดูยังไงก็ไม่ประชิดอะ <laughs> ตัวมันดูเป็นตัวละครระยะกลางใช่ไหม เล่นี่เล่นี่ประชิดไหมอ่ะแต่เล่ จริงๆเล่ถือเคียวเล่ก็ดูเป็นตัวละครระยะประชิดนะเนาะบอกยากว่าเกมนี้มันไม่ค่อยระบุไทยให้เราอ่ะใช่ไหม มันบอกไหมอ่ะระยะประชิดไม่ระยะประชิดมันก็ไม่มีเห็นไหมอย่างน้อยถ้ามันทำ tag ชัดๆออกมาผมก็จะดีนะมันไม่ทำ tag อ่ะผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันทำงานด้วยหรือมันไม่ทำงานก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะมันจริงเอาจริงๆแหละใช่ไหมอย่างน้อยมัน tag เฮ้ยตัวนี้ tag โจมตีระยะไกลนะจน tag ตัวนี้โจมตีระยะประชิดก็จะดีนะเห็นไหมมิสเตลจำได้ว่ามันไม่บอกอะไรเลยนะเนี่ยมันบอกแค่ว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครความเสียหายกายภาพนะครับมีความสามารถในการรวบนะครับแล้วก็มี QTE หน่วงเวลาได้ครับมันบอกแค่เนี้ย <laughs> อย่างน้อยทำ tag ขึ้นมาตัวนี้เป็นตัวระยะระยะกลางอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ตัวละครระยะประชิดครับเราจะได้แบบเผื่อมีแบบอะไรอย่างเงี้ย tag มันบอกแค่เนี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรฉันขึ้นมาเลยจริงๆมิสเตลมันเป็นสายสื่ออัญเชิญด้วยซ้ำแกควรทำ tag สื่ออัญเชิญขึ้นมาด้วยนะเอาจริงๆอะเพื่อนนะเพื่อนลืมเหรอ <laughs> เพื่อนขาย buff สื่ออัญเชิญแต่เพื่อนลืมเหรอ <laughs> ฉันพูดหน่อย <laughs> แต่รอบนี้ขายไฟฟ้านะช่างมันนะฮะ <laughs> หมีเอ้ยนะ นะฮะโดยรวมประมาณนี้นะถือว่าเป็นบอสที่สำหรับผู้เล่นเก่ามีของเราจะไม่ค่อยยากนะแต่สำหรับคนที่เล่นมาใหม่ก็น่าจะตึงๆกันอยู่อะนะมัน บอสมันไม่ได้หนามากถ้ามีของเฉพาะทางก็ จิ้มลวกๆอยู่ damage ถึงก็จิ้มลวกๆอยู่ใช่นะตามนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะลาไปก่อนนะขอให้โชคดีนะครับบ๊ายบายเย้